พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู 2 โครนิกาบทที่ 19 และยะโฮสาฟาตกษัตริย์แห่งยูดาห์กลับไปยังวังของท่านในกรุงเยรูซาเล็มอย่างสันติสุข ผู้ทำนายคือเยฮูบุตรฮานานีออกไปพบท่าน และเขากล่าวแก่กษัตริย์ยะโฮสาฟาตว่า ควรหรือที่ท่านจะทรงช่วยคนชั่ว และรักผู้ที่เกลียดชังพระยะโฮวา เพราะเหตุนี้พระพิโรธจากพระยะโฮวาจึงมาถึงท่าน อย่างไรก็ตามยังพบความดีในท่านบ้าง เพราะท่านได้ทำลายบรรดาเสาแม่อาเซราเสียจากดินแดน และตั้งใจแสวงหาพระเจ้า ยะโฮสาฟาตอาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม และท่านออกไปท่ามกลางพลพ่ายอีก ตั้งแต่บาเอระซาบาถึงเขตเทือกเขาเอฟรายิม และนำเขาทั้งหลายกลับมายังพระยะโฮวาพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเขา ท่านตั้งผู้พิพากษาในดินแดนตามเมืองที่มีป้อมทั้งหมดของยูดาห์ทีละเมือง และกล่าวแก่ผู้พิพากษาพวกนั้นว่า จงคิดคำนึงถึงสิ่งที่ท่านทั้งหลายจะกระทำ เพราะพวกท่านไม่ได้พิพากษาเพื่อมนุษย์ แต่เพื่อพระยะโฮวา พระองค์สถิตอยู่กับท่านในการประกาศคำพิพากษา ฉะนั้นจงให้ความยำเกรงพระยะโฮวาอยู่ในตัวท่านทั้งหลาย จงระมัดระวังสิ่งที่พวกท่านกระทำ เพราะพระยะโฮวาพระเจ้าของพวกเราไม่มีความบาปชั่ว ไม่มีความลำเอียงต่อผู้ใด และไม่มีการรับสินบน ยิ่งกว่านั้นอีก ในกรุงเยรูซาเล็ม ยะโฮสาฟาตได้ตั้งบางคนจากคนเลวี พวกปุโรหิตและหัวหน้าวงศ์วานบรรพบุรุษของอิสราเอล ให้พิพากษาเพื่อพระยะโฮวา และคดีที่โต้แย้งกัน เขาทั้งหลายจึงกลับไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และท่านบัญชาเขาทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายจงทำด้วยความยำเกรงพระยะโฮวา ด้วยความสัตย์ซื่อ และด้วยใจที่ครบสมบูรณ์ เมื่อมีคดีมาถึงพวกท่านจากท่ามกลางพี่น้องของท่าน ผู้อาศัยอยู่ในเมืองของเขา เกี่ยวกับเรื่องฆ่าฟันกัน เรื่องกฎบัญญัติหรือพระบัญญัติ บทบัญญัติหรือกฎเกณฑ์ ท่านทั้งหลายจงตักเตือนพวกเขา เพื่อเขาจะไม่กระทำผิดต่อพระยะโฮวา แล้วพระพิโรธจึงจะไม่มาเหนือท่านและพี่น้องของท่าน พวกท่านจงทำเช่นนี้ แล้วท่านจะไม่ทำผิด ดูเถิด อมารยามหาปุโรหิตก็อยู่เหนือท่านทั้งหลายในทุกเรื่อง เกี่ยวกับพระยะโฮวา และซาบัดยาบุตรยิชมาเอล ผู้ปกครองแห่งวงวานยูดาห์ก็อยู่เหนือท่านในทุกเรื่องเกี่ยวกับกษัตริย์ และคนเลวีจะเป็นเจ้าหน้าที่ปรนนิบัติต่อหน้าพวกท่าน จงกระทำด้วยความเข้มแข็ง และขอพระยะโฮวาสถิตอยู่กับผู้ที่ทำความดี